สวัสดีครับพบกับผม Au Believe ครับ วันนี้ก็มีแต่ทำครับ มาเล่นกับโยยศักดิ์คุง
เรียกผมโคตโยได้ในเบียร์
โคตาโยะนะ โอเคโซตาโยะขอเสียงหนะครับ
เดี๋ยวครับผม
<laughs> รู้สึกว่าจะกินอะไรในปากนะ
ใช่กินข้าว
เอาละลุยดีกว่าครับ ขำๆกับ BF4 เฮ้ย อะไรวะ
Here's your meds.
มาอยู่ A อยู่ A
ปืนลั่นปืนลั่น
โอ้ มีท่านปริญญามาด้วยครับ
Here's your med kit.
ต้องใจเย็นหน่อย เล่น
กำลังอ้อม A ครับ
อยู่หลังเอเต็ม
กำลังไป อุ้ย นั่นไง นั่นไง
เอาเฮ้ยเดี๋ยวจวกจบเฮ้ยเกือบตายโอ้เพื่อนช่วย แตง
ระวังครับ หลัง A ใครโดนยิง
หลบกัน
อื้อ เก็บไม่ทันแฮะ
ลื่นกว่าไลท์เยอะใช่ไหม
เรื่องหมดไลฟ์เยอะ อันนี้อัดเดี๋ยวมันลงที่หลัง B
ยิงไม่โดน เกิด support อะ
โห อยู่ตรงกลางเพียบเลย
โอ้รอไป2แม็กยิงไม่โดนสักนัด
Med kit. Go get it.
โอ้ อยู่ B อยู่ B อยู่ B กัน
เดี๋ยวหลังเอยังมีอยู่เลย
รู้สึกอยู่ B บน ว้า ชวนมาจริงเว้ย จีโนไซด์
แค่พิมพ์เล่นๆเนี่ย
ใช่ กำลังเข้าทางเข้านะ ทางเข้า เข้า C อ้าว โดนหน่อยเดียว
สุดหมดสุดหมดสุดหมด
Here's your med kit. Go get it.
หลบมัน
เย้ โฮเคง โฮเคงนี่เล่นโคตรเก่งนะครับ ของ B
ล่างล่าง
F F O F อะ
สุดหมดแกทำไมมันเหลือนัดเดียวตลอดเลยวะ โอ้
ครับ
ดีละ
อยู่ไหนกันข้างล่างเหรอ
แถวบีอ่ะ
เปิดประตูก่อน
I got your med kit.
อ่ะตายวะ
ตายกันเรียบเลย
บนบน
เฮ้ยไหนวะ โอ้โหโดนจนห้า แม็กซี่ก็เทพนะครับ
เก็บได้ตัวเดียว MI7 นี่เยอะจัง
โอ้ เยอะเลยแหละ อ๋อคนละชื่อนี่หว่าโคเฮน ต้องโคเฮนของ B ของ F4F อ่ะ โคตรเทพเลย อ้าจากไหนวะ เอาระเบิดไปจีโนไซด์ ทำไมจีโนไซด์ไม่อยู่ในคอร์สเดียวกับเราอะ
นอกเอ เขาอยู่เขาวัดอยู่ นอกเอมีอยู่ระวังด้วย ในเอก็มี
ผมออกนอก
นอกบีก็มี ตายยิงไม่โดน
ออมบีออมบีกัน
เนี่ยจีโนแกโหดจังวะเข้ามาที่หลังขึ้นนำโคตรเร็ว
เออ
อ่ะตายแกอะไรวะ
บีใช่ไหม โอ้ยยิงไม่หวนหัวเว้ย โอ้โห กิ้ว
หลบหลบก่อน เดี๋ยวเก็บหนึ่ง
อ้าหลบก่อนหลบก่อน
ล่างล่างโอ้ ข้างก็มี บีน่าจะเคลียร์แล้ว
เออย่าเข้าไปนะมันดักอยู่ จีโนไซด์ไม่ช่วยไม่ทันแล้วจีโนไซด์
ตายแล้ว
ตายจีโนไซด์ตายช่วยไม่ทัน
มันก็ไม่ใช่ว่าคุ้มค่าที่ไม่คุ้มค่าที่จะเข้าไป เคลียร์เคลียร์ ไปเลย ชาร์จเอเอ้ยหนึ่ง เอ
แป๊บๆเว้ย รู้สึกจะขึ้นตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหนึกว่าขึ้นตรงนี้
โอ้ย ฮาโก้อิมแพค
ครับ
โดนดัก
เซิร์ฟนี้มีแต่เจอแต่เทพๆครับ
ท้าทายเดียว
แน่นอนครับ
โอ้ย เปิดแบนแพ็กเลย
ปืนได้ปืน
โอ้ได้ดอทใหม่
โอ้โห
เปลี่ยน แต่คอบบ้า
นะคะวันนั้นน่ะติดต่อใครไม่ได้เลยนอกจาก
ฮิตไฟนี่แรงผีเปล่าวะ
โอ้หลังเอเพียบเลย ผมไปเอดีกว่า
ดีก็มี โอ้เปลี่ยนดอทใหม่ยิงไม่โดนเลย
อ้อมหลังดีกว่า
เดี๋ยวมาแป๊บ
ได้ครับ
Here's your med kit. Pick it up. Here's your med kit. Pick it up. There's your med kit. Go get it.
ลุย โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่พินัยกรรมของพ่อเหรอแม่ ไม่ใช่จ้ะ เก็บบ้านเดียวเลี้ยงเสียก็สุข อย่าลืมของก่อนนะคะ
เอ็มมาแล้ว
ครับ มาช่วยกันยิงทีล่าหน่อยครับ หาแบ็คแท็กทีล่ากัน
จะเปิดโลกเครื่องมือนี้ได้ไง
แบบ
เราต้องให้ทนายเป็นคนเปิด
แต่งปืน
รู้สึกว่าเขา
แล้วก็ต้องมีประสานงานด้วย
เอายากอยู่ครับ
เดี๋ยวพ่อเลี้ยงเนี่ย เขายกร่าง
ไม่ยากหรอก
นี่
จะได้ไม่มีคนหน้าด้านที่เป็นคาเม
ถ้าเราไม่เน้นคิวไม่ยาก เน้นจ้วงอย่างเดียว
Here's your meds. Pick it up.
อย่างนั้นเลยเหรอ
แต่มันก็จะทำให้เรา เล่นไม่ดี ก็มันจะมีอยู่ช่วงโอกาสหนึ่งอะที่แบบวิ่งไปแล้วก็จะได้พอดี
ใช่
น้ำชาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ
อย่าเข้าหลังนะรู้สึกว่าทีล่าจะ นั่นอยู่
เห็นอยู่มันดักอยู่ตรงเขาดักอยู่ตรงนั้นนะ ผมก็โดนยิงอยู่
Pick it up.
โอ้มันยิงมาจากไหนวะ โหดกันจริง
โอ้โห ไม่น่าเข้ามาช่วยเพื่อน
โอ้จีโน่อยู่ที่หนึ่งนะอะไรวะ
สุดยอดครับจีโน่แล้วครับสุดยอดครับ
จีโน่แฮกจีโน่แฮก
<laughs> เดี๋ยวไปโพสในกลุ่มครับว่าจีโน่แฮกครับ <laughs> ฮาเลยครับ
ปั๊มสกอร์
ระเบิดมาโอ้โหเพียบเลย
เต็มเต็มเต็มซับหน่อยซับหน่อย
Pick up your med kit.
เข้าไปช่วยตายได้เลย จีโน่ตื่นก่อน
จีโน่มาช่วย
โอเคเคลียร์แล้ว อยากได้ดอทโคโยมากเลยตอนนี้ ACWR
โอ้โห สุดยอดครับ FOF Freedom of Freedom
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันยัด RPG มาแบบไม่เคยจะอยู่อ่ะ อ้าวตายเจ๊
โอ้โห เกิดมาจะตายเลย
เกิดกับผมอ่ะ ผมโดนหลอยอ่ะ เขาเข้าหลังผม
เข้าเอครับ
ขึ้นบนเนี่ย ข้างล่างเสี่ยงเดี๋ยวมันดัก
I got eyes.
โอ้ย อาโกอิมแพค ระเบิดเอียง รู้สึกท่านอู่จะเล่นไม่ขึ้นเลยแต่อัด
ใช่แล้วครับ
ตามยากอะจีโน่เข้าเซิร์ฟมาแล้วสกอร์ขึ้นยากมาก เป็นงี้ตลอดจีโน่เข้าเซิร์ฟเป็นไรไม่เคยเล่นเทพพี่
<laughs>
อาทันเปล่า
ไม่ไหวต้องเปลี่ยนปืนละ มันลั่นไม่ทัน
โอเค ปืนอะไร
Here's your med kit.
AEK
Pick it up.
ไหวอ่ะ
ไหวครับไหว ปิงผม500อีกอะโหเซ็งจริงๆเลยเล่นอย่างเงี้ย มาจิ้มเลยดีกว่าอย่างงี้
ดูจีโน่ไม่ทัน อ่ะข้างล่างมี อะไรโอ้โหยิงไม่ตาย
Yes เก็บไป 2
Here's your meds. Pick it up.
ความจริง hardcore นี่ยิงหัวสามนัดมันก็น่าจะตายแล้วไม่ใช่หรอ ถ้าตามหลักจริงชีวิตจริง
ยังครับ
ถ้าแบบเน้นแบบสมจริงหน่อย มันโดนยิงหัวสามนัดก็น่าจะตายแล้ว
เฮ้ยใครอะเออเอ้า
ใช่ปะ
เดินมาจากไหนอะ
โดนตัวเองตาย เพื่อนมันขวางปาใส่ตัวเองตายเลย
ผมนี่แหละอยู่ขวางอยู่
จุบจุบจุบ
จีโน่จีโน่ จีโน่ตื่น
เอ้ยเอ้ยชุบมาตรงนี้ก็ตายดีครับ ปริยาตื่น
ตื่น
ตื่นดิตื่นดิวะ เพื่อตายเฉย อาการแหละ
โอ้ยแหลก
เอสโก้ มาจากไหนวะ
โอ้โหจะเข้าโบทีไร เน็ต500ตลอด
Here's your meds. Go get it.
เอาแหลกโอ้โหค้างแล้ว
แหลกเหมือนกันผมก็แหลกเหมือนกัน
เออเน็ตโค้ดความจริง เปลี่ยนเปลี่ยน
Here's your meds. Pick it up.
คอมบ้าแล้ว ไม่ถนัดคอมบ้าเลยยาก
โอ้ย แหลกเซิร์ฟว่าแหลกเราวะเนี่ย โอ้เอายิงเข้าไปยิงเออนั่นแหละ
แต่ถ้าหนูว่าแหลกก็หนู
สุดยอดอ่ะ999อ่ะ
มาแหลกเซิร์ฟ
เล่นดีเล่นได้ สกอร์ดีทีไรชอบเป็นอย่างเงี้ย ผมระเบื่อเน็ตทูจริงๆ fuck เน็ตทู
ต้องโทษหอคุณดิ
ใช่แล้ว
หอถ้าหนูอาจจะใส่ speed แค่10
นี่ไงยิงหมดแม็กก็ไม่ตาย
โอ้ยกระสุนหมดสุด
สกายหลุดไปแล้ว <laughs> สกายหลุด รู้สึกว่า ท่านประธานของกลุ่มออกมาแล้วนะ <laughs> รู้สึกท่านประธานเข้ามาแล้ว สกอร์ขึ้นยากมาก เงินเดือนใครอ่ะ อ๋อ โอ้อีกทีมสุดยอดครับแหม ทั้งแม็กซิมักทั้งทีละนะ ก็เรามาหาประสบการณ์นะฮะประสบการณ์ โอ้เน็ตผมนี่จะหายหรือเปล่าวะเนี่ย
ภาวนาเดือดเกิดปฏิหาร
ใช่แล้ว ไปจิ้มคนกันครับด่านนี้
เลย ท่านปริญญา VFC Stop Working
ทำไมอ่ะ
VFC มันบังคับให้ปิดเอง Windows มันบังคับปิด VFC
อ๋อ
มันหยุดทำงาน
เดี๋ยว หมดด่านนี้ก็พอแล้วมัน20 กว่านาทีละ
ก็ดี
นะ
ก็ดี
จบพอดีจบคลิปพอดีเอ้าอย่าบอกนะผมหลุดอ่ะ
ไม่รู้ลองโหลดเลย
เออยังโหลดแต่ยังไม่ขึ้นหน้านี่เลย หน้าดำอยู่
โหลดหน้าดำน่าจะหลุดแล้วหน้านี่แหละ
แล้วถ้าหลุดก็มาแค่นี้ละถ้าหลุดอ่ะ
โอ้ อะไรวะ